สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับรายการ ASV Talk หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องของ ASV Mission วัน แต่ว่าสงสัยว่าเขาทำอะไรกัน วันนี้นะคะ ฝนจากเป็นตัวแทนจาก ASV Mission วัน Eat Well Live Well Partner ขอมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่ค่ะ จริงๆ เราโฟกัส สอง เรื่องก็คือ self care แล้วก็ self control นะคะ self care ก็คือในเรื่องของการทำให้พนักงานตระหนักรู้เรื่องของสุขภาพของตัวเอง แล้วก็รู้ก่อนเนี่ยเราสามารถป้องกันได้ก่อน เราได้เริ่มไปแล้วกับการปรับเปลี่ยนแผนการตรวจสุขภาพประจำปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา คิดว่าเพื่อนๆพนักงานคงได้ผลตรวจกันแล้วใช่ไหมคะ มีใครค่าเกินบ้างหรือเปล่า ต้องมาดูส่วนที่ สอง ของเราค่ะ self control อยากจะช่วยสนับสนุนให้เพื่อนๆ สามารถเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ให้เป็นสายสุขภาพกันได้ ปีหน้าเราจะมีอาหารสุขภาพใน canteen ของอายิทุกๆ ที่เลยนะคะ ตั้งแต่อาหารสุขภาพเช่น low sodium low cholesterol รวมถึง balance diet กินผักมากขึ้น รวมถึง healthy challenge lifestyle I change เพื่อนๆที่สนใจสามารถเข้าร่วมโครงการลองปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นสายสุขภาพกันได้ค่ะ แล้วเราจะเดินสายให้ความรู้กับพนักงานทุกคนเพื่อให้สามารถตั้ง Health Target ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันได้ หวังว่ากิจกรรมเหล่านี้ของ ASV Mission วัน Eat Well Live Well Partner จะช่วยให้เพื่อนๆ ชาวอายีมีสุขภาพที่ดี มีความสุขกันทั่วหน้า และยังเป็นโอกาสให้เราสามารถต่อยอดกิจกรรมเหล่านี้กับสังคม หรืออาจจะเป็นโอกาสทางธุรกิจสำหรับอายีในอนาคตค่ะ หวังว่าเพื่อนๆ จะได้รู้จัก ASV Mission หนึ่ง มากยิ่งขึ้นนะคะ อย่าลืมติดตามกิจกรรมของเราจาก ASV Mission หนึ่ง นะคะ จะหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้กับช่อง ASV Partner ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ